สวัสดีครับวันนี้ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการขยายพันธุ์โดยวิธีควบแน่นนะครับ ของพันธุ์อ้อยครับผมใช้สุพรรณ50ครับคือการทดลองแล้วมันได้ผลครับก็เลยเผื่อจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับเพื่อนๆในการขยายพันธุ์ นี่ครับไปตัดจากตามานะครับ จากต้นลำอ้อย ใช้มีดคมๆตัดนะครับคือตัดให้ ก้นมันอยู่นะครับเพราะว่าเราจะขยายพันธุ์ โดยการปักชำครับโดยการควบแน่น ทำแล้วได้ผลดีผมก็เลยนำมาเสนอครับเพราะว่าเราจะต้องไม่ต้องเสียผลประโยชน์ในการ ตัดอ้อยครับคือตาเราก็จะมาขยายพันธุ์ได้ลำอ้อยเราก็จะนำไปคั้นได้นะครับ ที่ตัดมาครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็ ตัดเสร็จก็มาใส่ถุงครับถุงดำที่เตรียมไว้ครับ เตรียมไว้แล้วก็ปักชำลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ชำลงไปเลยครับ ก็พยายามอย่าให้ข้อมันหักนะครับ ถ้าข้อหักมันก็ไม่เกิดนะครับ คือทำคนเดียวนะครับไม่มีที่ถ่ายนะครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้คนเดียวครับ นี่ครับ ชำลงไปครับ ฝนตกแล้วครับ นี่นะครับ ชำเสร็จแล้วก็เอาถุงขึ้นแล้วก็มัดนะครับ ผมนี่ทำได้3 วันแล้วครับตัวนี้ ดูที่ผมทำได้2 อาทิตย์นะครับ ผมไอ ที่นี่ครับมาดูรากที่ผมทำได้2 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่คือรากที่ออกนะครับ เราก็ไปลงหลุมได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเสียผลประโยชน์นี่ผมจะดึงให้ดูนะครับ นี่ตัวที่ยิงไม่ถูกนะครับต้องแกะดึงออกครับ นี่ครับ นี่ได้2 อาทิตย์นะครับ รากเดินดีครับ เราก็นำไปลงหลุมได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยๆครับในการขยายพันธุ์อ้อย แบบง่ายๆของเกษตรและฟาร์มไก่ชนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รอไก่ชนก็รอสักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมลงขาย ในราคาถูกไก่3 ถึง 4 5 เดือน ราคาคู่ละ500นะครับถ้าเพื่อนสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ผมจะเอาทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับสำหรับฟาร์มไก่ชนผมนะครับ คู่ละ500นะครับแต่ผมยังไม่ลงรูปถ้าใครสนใจก็ ผมจะลงรูปไปดูทีหลังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ